วันนี้มาเที่ยวป่าจ้ะ มาเที่ยวป่าที่บอกว่ามาเที่ยวบ่ เพื่อนเขาทำงาน ทำงานทำความสะอาดที่โรงเรียน พอเลิกงาน ไหนแล้วมันมันมีควันเยอะเขาก็จะย้ายจ้ะย้ายไปตากตรงที่ควันไม่ค่อยติด ดูนี่ ส่วนตัวก็คือ อยู่ใกล้ๆรถละจ้ะ <laughs> อือฮึ
มันแดง สวยด้วย
ที่ตักมันมีหลายแบบ หมาดำ
เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่ชายดู
ชีวิตหมาดำ
เสร็จแล้วส่งมาให้มั่ง
ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า